สวัสดีครับ วันนี้ผมมีขวดน้ำเก็บอุณหภูมินะครับ จากยี่ห้อเยตินะครับ ตัวนี้เป็นงานแท้ทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อ Bottle นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ ตัวนี้จะ ที่ผมมารีวิววันนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ ตัวขนาด สิบสอง ออนซ์นะครับ สิบแปด ออนซ์ แล้วก็ สามสิบหก ออนซ์นะครับ ตัวพวกนี้นะครับ ลักษณะการทำงานคล้ายกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถทำเป็นแก้วน้ำดื่มที่บ้านได้ หรือว่าจะทำเป็นขวดแบบพกพาได้ มีฝาแบบต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราเรามาอธิบายกันนะ ตัวของขวดของยี่ห้อเยตินะครับ ตัวนี้เขาใช้สแตนเลสอย่างดีนะครับ สิบแปดทับแปด นะครับ ในการหยิบจับขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้ได้เลยนะครับ ว่าเขาใช้สแตนเลสอย่างดี เนื่องจากน้ำหนักเขาจะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เทียบกับยี่ห้อแบรนด์อื่นนะครับ แต่คุณภาพที่จะได้นะครับ ก็คือสแตนเลสค่อนข้างที่จะหนานะครับ หยิบจับขึ้นมานำมาเคาะนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับผม ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ มีฝาแบบต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตหยิบตัว สิบสอง ออนซ์ขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นฝาแบบปิดสนิทนะครับ สามารถยกดื่มได้ แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับ มันสามารถปิดสนิทได้ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าเป็นตัวล็อกอยู่นะครับ สามารถหมุนได้สนิทเลย ใส่น้ำก็ไม่สามารถน้ำไม่สามารถหกออกมาได้นะครับ ขนาดตัวนี้ขนาดกำลังดีเหมาะสำหรับอาหารร้อนนะครับ เครื่องดื่มร้อนๆนะครับ หรือว่าเครื่องดื่มเย็นได้เช่นเดียวกันขวดพวกนี้สามารถเก็บร้อนเก็บเย็นได้นะครับ ใส่เย็นนะครับ ไม่เป็นไอน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ ใส่ร้อนจับด้านนอก ไม่รู้สึกร้อนนะครับ เป็นผนังสองชั้นนะครับ สแตนเลสอย่างดีนะครับ ตัวฝาของตัว สิบสอง ออนซ์นะครับ ขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับ ตัวนี้ล้างค่อนข้างที่จะง่ายด้วยนะครับ ในการเราจะยกดื่มนะครับ เราแค่บิดนะครับ บิดแล้วมันจะหลวมๆนิดนึงนะครับ ลักษณะมันจะหลวมๆแบบนี้นิดนึงนะครับ เราก็สามารถ ยกดื่มได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เครื่องดื่มไว้อยู่ด้านในนะครับ เราก็สามารถยกดื่มได้เลยนะครับ มันจะหลวมๆแต่ถ้าเกิดเราต้องการเปิดหมดนะครับ เราให้เราบิดออกแรงบิดอีกนิดนึงนะครับ ออกแรงบิดอีกนิดนึงก็สามารถเปิดโล่งๆแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ งงไหมครับ เดี๋ยวผมอธิบายใหม่อีกรอบนึงนะครับ ถ้าเกิดเราหมุนนะครับ หมุนปิดสนิทนะครับ ก็คราวนี้มันไม่หกนะครับ เปิดคลายประมาณสองรอบนะครับ ประมาณรอบครึ่งนะครับ ประมาณรอบครึ่งสองรอบนะครับ มันก็สามารถมันมีน้ำสามารถ ออกมาได้นะครับ เราก็สามารถยกดื่มได้ แต่ถ้าเกิดเราเปิดทั้งหมดนะครับ ให้หมุนออกแรงอีกนิดนึงนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ หมุนออกแรงอีกนิดนึงเราสามารถเปิดได้นะครับ ถ้าเป็นแก้วน้ำอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ จะเป็นช่องโล่งๆยาวมาถึงข้างในเลยนะครับผม ตัวนี้ทำความสะอาดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ผมขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ แกะให้ดูเลยนะครับ ทำความสะอาดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ โล่งนะครับ สามารถทำความสะอาดง่ายนะครับ วิธีใส่กลับเข้าไปก็ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยน แบบปิดสนิทนะครับ ก็ออกแรงสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ยัง ยังยกดื่มได้นะครับ ครั้งที่สองนะครับ ปิดสนิทนะครับ ก็สามารถ ใส่ของร้อนโยนไว้ในกระเป๋าได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กลัวหกนะครับ ตัวขนาด สิบ แปด ออนซ์เดี๋ยวครับ ตัวขนาด สิบแปด ออนซ์มาพร้อมกับฝา แบบแขวนได้นะครับ ถือได้แขวนได้นะครับคล้องกระเป๋าได้นะครับ สิบแปด ออนซ์ สามสิบหก ออนซ์มาขนาดฝาแบบเดียวกันนะครับ ตัวเปิดเข้ามาด้านด้านในนะครับ มันจะเป็นฝาลักษณะแบบยกดื่มนะครับ ยกดื่มเป็นกลวยแบบนี้เราสามารถยกดื่มแบบนี้ได้เลยนะครับ ยกดื่มแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ล่ะเราไม่ใช้ก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนฝาตัวนี้มาใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะมีอุปกรณ์เสริมให้ดูด้วยนะครับ เป็นฝาแบบอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หมุนออกมานะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านเราก็ทำเป็นแก้วน้ำดื่มได้นะครับ ขนาด สิบหก ออนซ์ขนาด สิบแปด ออนซ์นะครับ ขนาดผมว่าขนาดกำลังพอดี เหมาะร้อนเหมาะเย็นนะครับ ตัวนี้ผมว่าได้ทั้งร้อนได้ทั้งเย็นนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับ ขนาด สิบแปด ออนซ์นะครับผม ขนาด สิบแปด ออนซ์ก็ความจุน้อยกว่า Amazon นิดเดียวครับแก้ว Amazon ประมาณ ยี่สิบ ออนซ์นะครับ ตัวนี้ขนาด สิบแปด ออนซ์ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ตัวฝานะครับทำจากพลาสติกนะครับ ผมให้ดูพลาสติกค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงนะครับ มีตัวยางซิลิโคนกันหกให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว สามสิบหก ออนซ์ก็เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับฝาแบบแขวนแบบเดียวกับสิบ อ่า สิบหก ออนซ์ขอโทษที สิบแปด ออนซ์นะครับ ขนาดเดียวกัน แต่ขนาดไซส์ของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่บึกบิ๊กบึ้มนะครับ ตัวเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะครับ ว่าตัวไหนขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ตัวขนาดสิบ อ่า สิบสอง ออนซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงของเขานะครับ จะอยู่ราวๆประมาณ ประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ความสูงของฝานะครับ ประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ถ้าเกิดตัว สิบแปด ออนซ์นะครับ ความสูงอยู่ประมาณ ยี่สิบหก เซนนะครับถึงฝาบนนะครับ ยี่สิบหก เซนนะครับ ส่วนตัว อ่า สามสิบหก ออนซ์นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนกับ สามสิบ เซนนะครับผม ตัวฐานก็อยู่ราวๆประมาณ เก้า เซนติเมตรนะครับ สองรุ่นนี้นะครับ สิบสอง ออนซ์กับ สิบหก ออนซ์ ตัวฐานของเขาอยู่ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เผื่อใครจะต้องการเอาไปวัดใส่ เกี่ยวกับในรถนะครับ ก็สามารถเอา ค่าพวกนี้ลองไปวัดในรถของตัวเองได้นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นฝานะครับ ฝาตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตอธิบายนะครับ ตัวนี้สามารถ ซื้อเสริมได้นะครับ เป็นฝาลักษณะยกดื่มนะครับ สามารถกระดกมีหลอดซิลิโคนแถมให้สองหลอดนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายกันนะ ตัวลักษณะฝานะครับ กด นะครับ เป็นแบบแขวนนะครับ กดแล้ว ดึงดูดได้เลยนะครับ ที่จริงเราจะใส่หลอดก็ได้ หรือไม่ใส่หลอดก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ใส่หลอดเนี่ยเรายกดื่มนะครับ เหมือน ขวดน้ำพวกนักกีฬานะครับ สามารถยกดื่มได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการใส่หลอดล่ะ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวหลอดของเขานะครับ เขาให้เป็นหลอดซิลิโคนมาให้มาสองหลอดนะครับ ผมมีความยาวนะครับ มีความยาวสามารถตัดตามขนาดต่างๆ แต่ละขวดได้นะครับ ก็เขาเผื่อมาให้นะ ลักษณะในการใช้ของฝารุ่นนี้นะครับ ลักษณะเขาให้เสียบตรงนี้นะครับ เสียบลักษณะแบบนี้นะครับ จะให้ดูดน้ำด้านล่างนะครับขึ้นมานะครับ ก็ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ล่ะเราก็ยกดื่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกันนะครับ ว่าดีไซน์มันค่อนข้างที่จะสวยงาม ประมาณไหนนะครับ ผมขออนุญาตลองเป็นตัว สามสิบหก ออนให้ดูแล้วกันนะครับ เราสามารถถอดฝาออกมาได้เลยนะครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แทนที่ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการยกดื่มนะครับสำหรับใครดื่มน้ำเยอะนะครับ ยกดื่มก็สามารถยกดื่มได้เลยนะครับ หรือว่าดูดได้เลยนะครับ ถ้าใส่หลอดนะครับให้ดูดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่หลอดเราสามารถยกดื่มได้นะครับ วิธีเก็บนะครับ ก็กดดันเข้าไปแบบนี้นะครับ วิธีใช้งานก็ลักษณะแขวนแบบนี้ นะครับ แขวนแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ใครสนใจของขวดของยี่ห้อ เยตินะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับ สีที่ผมว่าหยิบมารีวิวตัวนี้ก็คือเป็นสีตัวอย่างนะครับ เป็นสีด้านทั้งหมดเลยนะครับ โดนน้ำจับไม่ลื่นนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับ จากยี่ห้อเยติครับผม ขอบคุณครับ